เฮ้ยหลีกไปเฮ้ยหลบไปเฮ้ยโอ้ยมันมาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยทันเวลาพอดีเฮ้ยฟินสุดๆเลยเอาล่ะทีนี้ก็ใช้ทิชชู่ได้โอ้ยมีคนอยู่
หวัดดี
เฮ้ยเออคงพอแล้วเช็ค TikTok หน่อยดีกว่าโอ้คริส นั้นเขาเป็นอะไรไปนะ
ฮะ เร็วหน่อยสิ
โอ้ คริสอยู่ที่นี่เหรอเฮ้ยเออไง
เอาไปแล้ว
อ้าวอุ๊ยหวัดดี
ระวังหน่อยสิ
โอ้ย น่าอายจังเลย
นี่ทุกคน คริสอยู่ในโรงเรียนเราล่ะ
เลย
ว้าว ใช่
เฮ้ย
นั่นเขานี่ โว้
คริส
แป๊บนึงนะ
โอ้โอ้
มาถ่ายรูป
แป๊บนึง
โอ้โอ้โอ้
กัน
โอ้
โอ้
โห
โอเคโอเคเออ ต้องเข้าเรียนแล้ว ดูปกติดีนะ
คริสไง เขาเป็นดาว TikTok เชียวนะเนี่ย
ไง
คริสเออเขาจะเรียนห้องเดียวกับฉันนะ
ใช่และเขาก็จะสอนพวกเธอทำคลิปลง TikTok ด้วยใช่ไหมล่ะ ไปหาที่นั่งได้ละ
เออ เฮ้ยเขาน่ารักจังเลยอ่ะเอออุ้ยอุ้ยเออเออเขาทักฉันด้วยอ่ะเฮ้ยนี่ฉันต้องถ่ายรูปแล้วเฮ้ยแต่ว่าต้องแอบแอบหน่อยนะ
ไง
ต้องรีบตัดและอะ ได้แล้วเข้าหมวดนักสืบได้ หวังว่ามันจะ work นะเฮ้ย perfect ทุกมุมมองจริงๆเฮ้ยที่รักจ๋า
เฮ้ยเออ โอ้ย นั่นอะไรนะ
เฮ้ยจะต้องสารภาพรักให้ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยไหนดูสิเฮ้ยต้องหาคำที่ถูกต้อง
อืม
อ่าฉัน
แปลกคนจัง
เอ่อรักคริส เฮ้ยซึ้งสุดๆเฮ้ยแค่พับ และปิดผนึกด้วยรอยจูบ เม็ก ช่วยส่งให้คริสหน่อยได้ไหม
ก็ได้ ดูดีไหม ไม่อ่ะ
หืม
อืม
หืม
เปลี่ยนใจดีกว่า ไหนดูซิ เธอรักเขาเหรอ
เศร้าเนอะ
เธอจุ่มจะตาย
ไม่มีทางหรอก
โอ้หมายา
โอ้ตายจริงนี่มันของส่วนตัวนะเนี่ย
มาอีกแล้วล่ะ
โถ่เอ้ย เดี๋ยวก็รู้แน่ว่าใครเหย ฉันจะทำให้เธอหุบปาก
โอ้อะไรกันเนี่ยเออ ใครเป็นคนทำ
ฉันเปล่า เธอต่างหาก
เออขอโทษนะคริสฉันไม่ได้ตั้งใจเออ เออไม่นะแผนฉันไม่ได้ผลฉันไม่ได้จะแกล้งคริสสักหน่อยหวังว่าเขาจะไม่โกรธ
วันนี้เธอสวยจังนะ
ขอบใจจ้ะคริส
คืนนี้ไปไหนไหม
อืม ฉันจะไปคาเฟ่กับเพื่อนๆนะจ๊ะ
แล้วจากนั้นก็ฮะ
พรุ่งนี้ไปเดทกันไหม
จ้า เออ น่าจะได้นะ แล้วกี่โมงล่ะ
อืมสักประมาณทุ่มดีไหม
ฮะกระโปรงสั้นเหรอโอ้ ว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่สนใจฉันเข้าใจแล้วฉันต้องใส่กระโปรงสั้นเหมือนเธอเฮ้คริส <laughs> เป็นไงบ้างเซ็กซี่ไหมอะฮะ
เจอกันนะ โอ้ว้าว
ใช่แล้วเขากำลังมองฉันอยู่
เชือกรองเท้าเธอน่ะ
เออแหมเธอนี่ก็ เชือกรองเท้าเหรอโถ่เอ้ยเออสงสัยกระโปรงนี่คงสั้นไปฮะเอออุ้ย
โอ้
เฮ้ยฉันน่าจะก้มถึงนะเออ
โอเคเข้าไปละ
เออคือเออนี่น่าจะได้เออมาสิโถ่เอ้ยรู้งี้ใส่แบบตีนตุ๊กแกก็ดีโอ้ยทำไมมันยากแบบนี้เฮ้ยเอาล่ะ อีกครั้งนะแล้วก็ เรียบร้อย คริสคริส
โรงเรียนปิดแล้วนะกลับบ้านได้แล้ว
ฮะ อะไรเนี่ยโอ้โหแย่ชะมัดเลยเฮ้ยคริสหล่อจริงๆนะหวังว่าเขาจะคุยกับฉันบ้าง
โอ้
เขามาแล้ว
มาถ่ายคลิปกัน
เอาเลย ขอบใจนะสาวๆว่าเธอสุดยอดเลย
เฮ้ย เออเธออยากถ่าย TikTok กับฉันด้วยหรือเปล่าล่ะ
เอาจริงดิ
เออโทษทีนะแต่เธอยังเจ๋งไม่พอน่ะ
แต่คือ แต่ว่าฉันใส่กระโปรงสั้นแล้วมันดูแย่มากหรอ
โอ้แม่เจ้าดูกระโปรงเธอสิ คริสไม่มีทางสนเธอหรอก ยายเนิร์ดไอ
แต่แต่ว่า
เธอนี่จี้ใช่ไหมคริสเนี่ยนะ
มันไม่แฟร์เลย ไม่มีใครรักฉันเลย ฉันแย่มากเลยเหรอฉันต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วฮะนี่อะไรอะ ฮะสงสัยก็แค่ขยะละมั้ง ฝุ่นเครอะเลยต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อคริส กล่องเสริมสวยใช่ไหมเนี่ยฮะ สงสัยจัง ว้าว น่าสนใจดีนี่ ฮะ ขนแขนยาวเฟื้อยเลยโอ้ไม่นะ ฉันน่าจะเริ่มจากตรงนี้ ต้องทาเยอะๆหน่อย และตรงนี้ด้วยอ่า ดูซิว่าฉันทำอะไรได้อีกบ้างฮะเฮ้ย นี่มันป่าดงดิบหรือไงเนี่ยโอ้ฉันต้องจัดการฮึบยา โอ้ยอยากสวยต้องอดทนต้องอดทนหนึ่งสองสาม เออไม่คิ้วฉันฉันต้องมีคิ้วโอ้ยต้องทำไงช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้ากล่อง เฮ้ย นี่น่าจะ work ทีนี้ก็เขียนคิ้วใหม่กัน หวังว่ามันจะได้ผลนะ เพิ่มลงไปอีกนิด แบบนี้โอเค อ่าฮะ อุ้ยดีกว่าคิ้วเก่าซะอีก <laughs> อียังกับข้าวโพดเนี่ยเหลืองอ๋อยเลยน่าจะมีอะไรให้ใช้ได้นะโอ้ฟอกฟันขาวว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเลยให้ไหนดูสิ ลาก่อนเจ้าฟันเหลือง ฮะเออ อืมอืมอืมต้องต้องได้ผลแน่ๆเลย อีกแป๊บนึงโอ้เรียบร้อย perfect โอ้แล้วหนวดพวกนี้ล่ะต้องจัดการมันด้วยนะเออ ลองน้ำผึ้งแล้วกันอ่าฮะอ่า เออเออพร้อมแล้วอ่าดึงหน่อย เรียบกริบเลยทีนี้จะทำยังไงกับพวกสิวได้บ้างนะอืมไม่อะขยักแหยงอะ มาร์กนี่น่าจะใช้ได้โอ้ฮะฮะทีนี้ก็ทิ้งมันไว้ห้านาทีอ่าอืมมันน่าเบื่อจังเลยดูอะไรสนุกสนุกดีกว่า โอ้ลาลาไลฟ์นี่นะเฮ้ยสนุกจังฮะโอ้เสร็จแล้วโอ้ผิวฉันเออคริสจะต้องชอบแน่โอ้แต่ฉันต้องดูเป็นสาวชาวร็อกด้วยฮะมาร์กนี่ทำผมฉันหมดเลยเอ้ยฉันต้องจัดการเป่าด้วยไดร์เป่าผมซะหน่อยอ่าฮะ ว้าว หมดผมตรงโอ้ ไดนี่ลมแรงจริงๆเฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยตาย งั้นเป่าให้น้ำลายแห้งด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ยเสร็จแล้วเฮ้ยเยี่ยมเลย เมคอัพ เอาเออเราไปก่อนเจ้าหนังสืออ่าฮะของพิเศษของฉัน โอ้คริสจะต้องชอบสิ่งนี้แน่ๆอ่าฮะยังแค่ไม่พอมายาอ่าฮะ อ่าแล้วก็นี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยฉันดู perfect แล้วอ่าโอ้ ฮ่า ทีนี้ก็สั่งเสื้อผ้าใหม่โอ้ โอ้เยี่ยมเลยโอ้ว้าวโอ้สวยจัง เออฮะ ฉันว่าน่าจะพอแล้วล่ะฮะโอ้ มาแล้วฮะ
โอ้สวัสดีครับ
หวัดดีเฮ้ยค่ะค่ะโอ้
ของที่สั่งครับ โอ้หนักนะครับ
ฮะ
บายครับ
ขอบคุณค่ะว้าวเฮ้ยฉันรอไม่ไหวแล้วเฮ้ยว้าว เดี๋ยว อะไรเนี่ยไม่นะ ขอให้พอดีกับฉันด้วยเถอะเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยฉันไม่ชอบช็อปออนไลน์ก็เพราะแบบนี้เนี่ยแหละไปซื้อที่ร้านดีกว่าโห โอ้ยเยี่ยมไปเลย ว้าวดูสิเต็มไปหมดเลยว้าว
ต้องการให้ช่วยอะไรไหมครับ
ฮะ เออไม่ค่ะขอบคุณคือ
โอเคครับ
ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะคิดว่าฉันจะขโมยอะไรหรือยังไงเนี่ยแล้วถ้ามีอะไรร่วงลงมาในกระเป๋าโดยที่ไม่รู้ตัวล่ะ ใจเย็นไว้มายา
ถ้าต้องการให้ช่วยก็บอกได้นะครับ
เออไม่ค่ะขอบคุณไม่เป็นไรค่ะเออ
น่าจะลองนี่ดูนะครับ
ฮะ เออ ทำไมคุณถึงเออ
สีนี่เหมาะกับคุณนะ
เออ แต่ว่าฉันไม่ชอบค่ะมันดูเล็กไปสำหรับฉันนะเออคือคือไม่เออ
เอาไม่หรอกครับไม่ไม่คุณต้องลองครับลองดูก่อนครับห้องลองอยู่ทางนั้นเลยครับเชิญครับเชิญเลยครับเออเชิญเลยครับเธอต้องขอบใจฉันแน่
เออแต่ฉันไม่ได้อยากลองเออ เออเออ เออไม่รู้สิฉันดูเหมือนชีสเลยอะ
โอ้คุณใส่แล้วดูดีมากเลย
แต่มันดูรู้ขาตรงนี้ด้วยสิเออ
โอ้ไม่หรอกครับมันเหมาะกับคุณสุดๆเลย
อืมไม่หรอกค่ะฉันต้องการตัวอื่นอะไม่เอา น่าเกลียดชะมัดเลย <gasps> ว้าว สวยจังเลยอะ
ชอบเหรอครับ
เออค่ะ
โอ้
ฉันอยากได้โอ้ และสุดๆเลย โชคดีจัง โอ้ว้าวฉันมีแจ็คเก็ตสวยๆแล้วทีนี้ก็ต้องหาชุดให้เข้ากันฉันรู้แล้ว เออเหมือนน่าจะอยู่แถวๆอ่าฮะ อ่าฮะมาลองกันเถอะอ่ะอึดอึดมันคับจังเลยเฮ้ย แป้งฝุ่นนี่น่าจะช่วยได้โอเคฮึบ ขึ้นมาอีกนิดนึงโอ้ยใส่แป้งเข้าไปอีกเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องทำให้ต้นขาเล็กลงเฮ้ยโอเคได้แล้วอุ้ยใช่ไม่ไม่ไม่โถยโถยสามปีก็ยังใส่ได้อยู่เลยตอนนี้ก็ต้องใส่ได้สิปะโถอุ้ยรู้งี้ไดเอทตั้งนานแล้วก็ดีนะเนี่ย เฮ้ยยังดีนะที่ทาโรออนแล้วเฮ้ยลองไปดูชุดน้องสาวฉันดีกว่านะเฮ้ย ฉันอยากเจอคริสแล้วเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่อยากมาเจอฉันล่ะโอ้โถอีกแล้วเหรอโอ้ยฉันต้องไปเข้าห้องน้ำด่วนเลยเฮ้ย วันดีเพื่อนยากออกมาสิอย่างน้อยคราวนี้ฉันก็มาทันเป็นเพราะฉันกังวลเนี่ยแหละโอ้ เขายังชั่วหน่อยว้าวลงตั้งห้ากิโลแน่
เออเดี๋ยวหน่อยสิจะกันไม่ไหวแล้ว
ทีนี้ก็ไปหาคริสได้ โอ้ ไงคริส อืมยังไงเป็นไงบ้างวันนี้เออก็โอเคแล้วเธอล่ะ เอาก็ดีวันนี้เธอดูดีนะ เอ้ยขอบใจนะคริส อยากไปเดทด้วยกันไหมล่ะฮะ ฉันเหรอโอ้ตายจริงฉันเขินนะโอ้ย
ตกลงตกลงฉันอยากไปเดทกับเธอ
อย่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ
ทำไมไม่มีใครอยากไปเดทกับฉันเลย ฉันนิสัยดีนะโอ้
โอเคคริส ฉันพร้อมแล้ว อ๋อฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยเออ เออโทษทีนะรู้ไหมว่าคริสอยู่ที่ไหนอะเออขอโทษทีฮะ
ฉันนี่แหละคริส
เออฉันไม่เข้าใจเลยทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
แต่งแบบเก่ามันไม่อินเทรนด์แล้วนะสิ
อะไรนะแต่เทรนนี่เพิ่งจะมาอาทิตย์ที่แล้วเองนี่นะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย รองเท้าบ้าแจ็คเก็ตบ้าก็ได้งั้นก็มาแปลงโฉมกันอีกรอบนึงทีนี้ก็จะต้องชอบฉันแน่อะฮะ อะไรเนี่ย
ใช่ฉันทำการบ้านชีวะแล้วก็ เออ
อะไรของเธอเนี่ย
เออเออ
น่าอายจัง
เออแล้วก็เคมี
ฉันคงไม่มีทาง popular ได้แน่เลย โอ้ไม่นะ
พวกเราสมกันมากเลยนะ
ฮะ
รู้ไหมฉันไม่มีวันคบคนอื่นนอกจากเธอ
โอ้คริสฉันก็เหมือนกัน
อืมอืม
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
ได้จ้า เจอกันนะ
ทางสะดวก
ทำไมเขาดูแปลกๆนะน่าสงสัยจังเลยต้องสืบดูสักหน่อยแล้ว
<coughs> อ่า ไอ้ไงจ๊ะ
ผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ
นั่นเหรอ เออน้องสาวฉันเอง
ต้องเข้าไปใกล้ๆอีก <gasps> ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
เอองั้นก็แล้วไป
ไปกันได้หรือยัง
ไปสิ
เออ
เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยโหใจร้ายจังเลยอะ ฉันจะเปิดโปงเขา เฮ้ย
ลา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 
เฮ้ยคิตตี้ ฉัน
มายามาทำอะไรตรงนี้หรอ
ฉันมีบางอย่างจะบอกเธอเกี่ยวกับคริสอะ
คริสหรอทำไมอ่ะ
คือว่าเขากำลังนอกใจเธอฉันเห็นเขากับดอริสที่สวนสาธารณะ
ไม่จริงนั่นไม่ใช่คริสแน่แค่ข่าวลือละมั้ง
ไม่คิตตี้เดี๋ยว ฉันพิสูจน์ได้นะดูรูปนี่สิ นี่พวกเขา จับมือกันด้วย
นั่นคริสหรอ
อืมใช่เขานั่นแหละฉันรู้ว่ามันเจ็บเธอเข้มแข็งไว้นะ
ไม่อยากเชื่อเลยเราเดทกันแล้วรักกันมากแต่ตอนนี้เขากลับอยู่กับผู้หญิงคนนี้เขาบอกฉันว่าเราคือทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกัน
เออฉันรู้ว่ามันทำใจยากฉันรู้ ว่า
ไม่อยากจะเชื่อแบบนี้มันไม่แฟร์เลย
อืมฉันเข้าใจฉันรู้มันไม่แฟร์เลยเราไปกันเถอะ เธอควรตัดใจจากเขานะเธอเชื่อฉันสิ
แต่มายาหัวใจฉันสลายหมดแล้วฉันจะ move on ได้ไง
นี่ก่อนอื่นเธอต้องหยุดร้องไห้ให้เขาก่อนเพราะเขาไม่คู่ควรเลยสักนิดเดียวนะ
แต่มายาไม่เอานะขนาดเธอยังแอบชอบเขาเลยเขา perfect และฉันก็ perfect สำหรับเขาด้วยแต่ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้มานั่งตรงนี้เธอก่อนอื่นเธอต้องใจเย็นก่อนฉันจะบอกอะไรเธอให้เขาเลือกเธอก็เพราะว่าเธอน่ะเป็นคนดังแล้วตอนนี้เขาก็กลายเป็นคนดังกว่าเธอไปแล้วและเขาก็ไม่สนเธออีกต่อไปแล้วไงเขาแค่หลอกใช้เธอ
จริงด้วย ใช่แต่จริงด้วยในโรงเรียนนี้ฉัน popular ที่สุดใช่ไหม
ถูกต้องเธอทั้งสวยทั้งฉลาดนะ
และฉันก็จะหาคนที่ดีกว่าคริสให้ได้
ใช่ถูกต้องแล้ว ดูสิฉันมีแผนที่เจ๋งๆด้วยล่ะเราจะแก้แค้นและทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าเธอเลย
เยี่ยมเลยฉันชอบไอเดียนี้นะ
ดีดี
ใช่
เขาจะต้องไม่รู้ตัวแน่
มายาโอ้ไม่นะฉันไม่อยากเห็นหน้าเขาเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงนะมานี่มาดูดิ ฉันมีแผนการแล้วไปซ่อนนะไปซ่อนตรงนั้นแล้วก็เตรียมดูโชว์สนุกสนุก
เออแน่ใจเหรอ
เขาไม่รู้ตัวแน่ ขั้นแรกเปลี่ยนน้ำยาดับกลิ่นของเขา และก็เขาจะรู้ตัวมันก็สายไปแล้ว <laughs> นี่ไงว้า และความสนุกก็เริ่มแล้ว <laughs> จะสงสารเขาดีไหมนะเนี่ย
อืมเออเออกลิ่นอะไรเนี่ย
อีคริสกลิ่นปากเธอ
เออ สงสัยเพราะมันฝรั่งน่ะ นี่นายช่วยได้เอ้ยเฮ้ย
<laughs> หวังว่าคงจะได้ผลนะ
เฮ้ย เรียบร้อย
อี กลิ่นแย่มากเลยอย่างกับสกังนะ
เออลองแผนสองดีไหม
ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว
แล้วนั่นใครเนี่ย
ฮะ ผ่านโรงละมั้งเออ
เออ
ฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ได้เวลาทำความสะอาดออกไปได้แล้วนะแล้วก็ส่งนั่นมาด้วย
ก็ได้
หวังว่าแผนนี้มันจะได้ผลกว่านะแค่เปลี่ยนนิดหน่อย <laughs> อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วแผนนี้ได้ผล
Yes อุ๊ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเย้
เย่ เปลี่ยนชุดเถอะคริส
โอเค แล้วเกมเมื่อคืนล่ะ
เยี่ยมเลยมันสนุกมาก
ฉันก็ว่างั้น
พวกนายพร้อมยัง
พร้อมแล้วไปกันเถอะ
เย้ อะไรเนี่ย
เออคือ
ฉันมันโง่เหรอ
เออ
เอ่อ
เออเออ
นี่ยังไม่เสร็จอีกหรือไงเนี่ย
เออเออดูนี่นะ
ฮะอ๋อ
ใช่ฉันก็โง่เหมือนกัน
ฮ่าใช่ตอนนี้ฉันก็เหมือนคริสแล้วฮ่าฮ่าเฮ้ยฮึบเอ๊ะ
เจ๋งเลยเฮ้ยเขียนให้ฉันมั่งสิ
ทุกคนยิมอยู่ตรงไหนเหรอ
หืม ตั้งไง
ทางนั้นไง
โอ้ขอบใจนะ
ฮะเขาเห็นหลังตัวเองหรือเปล่านะฮะ
ฉันมันโง่เหรอเท่สุดๆเลยไอ้นี่เขียนให้ฉันหน่อยสิ
โอ้ อะ
โอ้
ฮะ เรียบร้อย
ฉันเท่และแข็งแรงเหมือนคริสแล้ว
ไม่อยากเชื่อนี่ก็ไม่ได้ผลอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอออืม
โอ้ไม่มันไม่ work เลยเออ
มายาบางทีเขาก็ไม่ได้เลวร้ายนะ
เฮ้ย โอ้ย
บางทีเราอาจจะกลับมาคบกันอีกครั้งก็ได้
ว่าไงนะนี่คิตตี้ตื่นได้แล้วถ้ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไปเขาไม่มีทางเปลี่ยนได้แน่
ใช่จริงของเธอแล้วทีนี้เราทำไงดีล่ะ
เอ้ย โอ้ยไม่รู้สิเออเฮ้ยฉันรู้แล้วเราจะต้องพรากสิ่งที่สำคัญที่สุดจากเขามา
ฉันไง
ไม่ใช่เธอความ popular และแฟนๆของเขาต่างหากอินสตาแกรมเขาน่ะ ฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไงไปกันเถอะ ฟังดีๆนะโอเค
โอเค
เราจะต้องทำแบบนี้ แผนของเราจะเริ่มที่คาเฟ่เขาจะเดินเข้ามาพร้อมกับสาวของเขาไปตรงมุมด้านหลังพอเธอเข้ามาเขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดกับใครดีเขาถูกเปิดโปงพวกเธอเป็นอิสระแล้วทำให้เขาได้ชดใช้จากคนดังก็กลายเป็นคนพังไง
มายาแผนนี้เยี่ยมไปเลยไปกันเถอะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ทำไงถึงจะล่อให้เขาไปคาเฟ่ได้ล่ะเธอรู้ไหมอะ
รู้แล้วไปกันเถอะ
ฮะ เออ เออเออ
ไม่อะคงไม่ work หรอก
เออ เออขอโทษนะชุดฉันผิดปกติตรงไหนอะมันก็ดูดีออกอะ
ก่อนอื่นเธอต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เออโอ้โห เออคือฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลย
ใช่เจ๋งไปเลย ต่อไปฉันก็จะถ่ายรูป
เออ อืม เนี่ยคือว่ามันดูเออ
ไม่ไม่ไม่ปลดกระดุมออกใช่ใช่ทีนี้ก็ยิ้ม
เอ๊ะ
เยี่ยมมากมายาน่ารักมากนี่ไงดูสิ
ฮะ โอ้ว้าวฉันดูเปลี่ยนไปเลยอะ
ใช่ฉันชอบนะ แต่เราต้องโฟกัสที่นี่แล้วก็ส่ง
แต่แน่ใจเหรอว่ามันจะได้ผลอะ
น่าจะได้ ตอบมาแล้ว
ฮะ งั้นเหรอ เฮ้ยได้ผล
ได้ผล yes
yes เฮ้ยฮะ
เกมสนุกมากเลยพวก
ใช่
<laughs> ข้อความเหรออะอะ ดูเธอส
โว้ว
ิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ฉันจะไปเดทกับเธอ
โอ้โหไม่มีทาง
โอ้พวกฮอตสุดๆเลย
เจ๋งเลย
เธอส่งข้อความมาฉันด้วยเดี๋ยวฉันต้องเตรียมตัวแล้ว
แย่ โชคดีนะ
ไง
ไง
วันนี้เธอดูสวยจัง
แหม เออปากหวานจังเลย
เอามือถือฉันเออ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  เออแป๊บนึงนะ จ้าที่รัก ฉันเอออยู่บ้านน่ะ
โอ้จริงเหรองั้นทำไมไม่มาหาฉันที่คาเฟ่ล่ะ
เดี๋ยวนะเออไม่ได้หรอก
แล้วเจอกันนะ
เออ เออไม่นะเออ เออ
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 ฮะ
เออ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม โอเคเออได้
เออให้ตายสิทำยังดีละฉันเออเออเอาไงที่รัก
ไง
เออคือเออเออเธอเป็นไงบ้าง
บอกตามตรงนะฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลย
โอ้งั้นเราคุยเรื่องอื่นก็ได้จ้าแต่แต่ตอนนี้ฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะโทษทีเออ เฮ้ย ไง
เออกลับมาแล้วเหรอเอ่อ
เออ เธอสั่งอะไรหรือยัง
ยังเลยฉันรอเธออยู่นะเด็กเสิร์ฟก็มาแล้วก็เออ
โอ้ไม่นะฉันลืมโทรหาคุณยายวันนี้น่ะเออโทษที
เออ เออจะโทรตอนนี้เหรอเออเออ
เออใช่โอเคเออ เออเด็กเสิร์ฟอยู่ไหนน่ะ
ไม่รู้สิ
เอออยู่ไหนนะ เออฉันจะไปหาเขาก่อนนะ
โอเค
เออฮะ
เออ เออใช่
เออฮะ เราจะสั่งอะไรได้หรือยังล่ะ
เออ
ฮะ
เออโทษทีนะ
คริส
โอ้โทษที
โอ้
เออฉันเจอเขาแล้วเดี๋ยวเขาเอาน้ำมาให้นะเออ
<laughs> ดีจ้ะ
เออ เออได้ยินไหม
อะไรหรอ
เออ
เออเอออ๋อ
ไง อาหารของเราล่ะ
ฮะ โอ้นี่ฉันยังรอสั่งอาหารอยู่เลยอะเออเดี๋ยวเด็กเสิร์ฟก็มา
เธอเห็นมือถือฉันไหม มือถือฉันอยู่ไหนเออฉันต้องไปหาให้เจอกันนะโทษทีนะ
ทำไมจะต้องใช้มือถือด้วยล่ะ
โอ้ไง
มาสักที
เป็นไงบ้างเออใช่เออเธอเห็นมือถือฉันไหมโอ้ไม่นะ ฉันวางไว้ไหนก็ไม่รู้
โอ้โอ้มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวมานะ เอ้ยที่รักสั่งอาหารไหม บ้าจริงแล้วเธอล่ะ
เออนี่รู้อะไรไหม
โอ้เดี๋ยวมานะ ยังไม่น้ำอีกเหรออาหารล่ะ
เรายังไม่ได้สั่งอะไรเลย
ขอเช็คดูหน่อยโอ้เหนื่อยชะมัดเลย ทำไงดีเนี่ย แอบหนีไปดีกว่า บายนะสาวๆ อีกไม่กี่ก้าวฉันก็จะเป็นอิสระแล้วโอ้เออเออเออพวกเธออยู่นี่นี่เออรอฉันใช่ไหมเออพวกเธอรู้จักกันด้วยเหรอเออ
ใช่
แล้วเธอก็มีปัญหาใหญ่แล้ว
เธอเข้าใจผิดแล้วฉันแค่มาติวหนังสือมายานะ
อืม
เออช่วยช่วยด้วย อยู่โทรให้ฉันเถอะ
นั่นคริสเหรอ เลิกติดตาม
ฮะ อะไรนะเออรับไม่ได้เลยแฮะเออเลิกติดตามดีกว่า
อะไรเนี่ย นั่นคริสเหรอ แย่มากเลยเลิกติดตามดีกว่า
เลิกติดตามด้วยดีไหม
ใช่ เลิกเลย
<laughs>
เออ ไม่นะผู้ติดตามฉัน ไม่
อืม โอ้
อันไหนดีนะ
โอเคเอาเลยเออเออเย้
อ่า ว้าวการทดลองของฉันอะ
เย้มาร็อกกันเลยโอ้ยเออ กีตาร์ฉันโอ้โอ้เออ
โอ้ย คริ
เฮ้ยจื้อเคซี่
ส อืมเอออืมเออฮะ ฮะ ฮะคริสแบบนี้ฉันจะเรียนรู้เรื่องได้ไงเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คริ สหยุดทำเสียงดังสักทีเถอะ
อย่ากวนสิเคซี่ฉันกำลังเตรียมตัวสำหรับปาร์ตี้อยู่นะต่อเลยพวก
ไงเคซี่
โอ้
To say
โอ้โห
วู เย่เยี่ยมเลยเคซี่
yeah
ออกไปเลยนะ เอ๋ย
โอ้โหหล่อขนาดนี้โอ้
เอ๋ย เอ๋ย
ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๋ย และอย่าเข้ามาอีกนะ
อะฉันตกหลุมรักเขาจังเบอร์เร่อเลย เออ หืม ฉันไม่เหมือนพวกเขาเลยอ่ะ ฉันต้องทำให้เขาสนใจฉันให้ได้ อะอะ เอ๊ะ ฮะ เฮ้ยไม่แปลกใจเลยอ่ะ คิดแบบคริสสิอืมโอ้ อะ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  <gasps> นี่แหละที่ฉันต้องการ อ่ะ อ่า เออ เออโอ้โอ้ใหญ่ไปแฮะเออ เออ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 เหม็นหึงเลยเออโอ้ โอ้ว้าวเสื้อสวยนี่คริส อ่ะ หวังว่าทิมมี่จะชอบนะอืม
ฮะนี่เธอชอบชุดทิมมี่เหรอเนี่ย
อ่า อ่า
เฮ้ยให้ฉันเล่าชีวิตฉันให้ฟังนะฉันเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อเจสัน วันหนึ่ง เขาตกหลุมรักสาวคนหนึ่งและนั่นก็ทำให้ฉันเสียเขาไปตลอดกาล <laughs> เวลาผ่านไปฉันก็ได้รู้จักเพื่อนดีๆแล้วคุณเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้นพวกมันก็มีความรักกันอีกแล้วจู่ๆก็พากันหายหัวกันไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ชีวิตมันเศร้าจริงๆ <laughs> และตอนนี้ฉันก็เหลือเพื่อนแค่คนเดียวคือทิมมี่และฉันจะทำทุกอย่างเพื่อกีดกั้นเขาออกจากใจเคซี่ให้ได้ ฮึมนะเฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโทษทีเออที่ฉันยืมเสื้อผ้าเธอมาใส่แต่เออ
ไม่ต้องห่วงนะน้องสาวฉันเข้าใจเดี๋ยวฉันช่วยเองมาสิ
ฮะ ฮะเย้
<laughs> มาสิ
yes ฮะ โอ้
เพื่อทำให้เขาสนใจเธอเธอต้องหัดเล่นกีตาร์นะ
อ๋อเออได้ได้ อ๋อเออ
เอาเลย
โอเคอะเอ่อ
อืม
ตึงตึงอะตึงอะอะนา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 
อืม อืมว้าวเอ๊ะ
เดันนันนันนาอะฮะ
โอ้เจ๋งมาก เก่งเหมือนพี่จริงๆ
อะฮะ อะอะ
เดี๋ยวนะ
อะ
โอ้โอ้หยุดก่อน
เออเออ อะไรเหรอ
เออเสียงเพี้ยนๆน่ะฉันต้องตั้งสายก่อนนะอืมดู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  เออเรียบร้อย
อะ โอ้
เฮ้
อะโอ๊ย
โอ้เออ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 
เอ้ย เอ้ยจี
โอ้
อุ้ย
เยี่ยมเลยเคซี่
เออเออแบบนี้โอเคไหมอ่ะเอม
เคซี่มันดีมากเลยล่ะ
เออโอเค อ่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะอ่ะ
โอ้ โอ้เอ๋ยเออเออเคซี่
อ่ะฮะ เอ้ยแย่อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มันต้องเยี่ยมแน่ๆเลย
อ่ะฮะ
อืม ว้าว คืนนี้เรามาร็อกกันเถอะคริส โอ้โห
ฉันพร้อมแล้วล่ะพวก
เอ๊ะเอาอ่ะ
ฮะ
แล้วคริสเฮ้
อ่า อ่า
เออ
เออเออเออ
เออเอออืมอ่ะ
ฉันจะเล่นเพลงให้เธอฟังนะ
อ่ะฮะ อืม
เฮ้ยเออเพื่อนฉันจะต้องช่วยนายให้ได้ โทษทีนะทิมมี่ฉันไปต้องทำนะ อืออือ
อ้า
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อือ
โอ๊ยโอ๊ยเอ้ย
เออได้ผลแฮะเออ
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้
เออ
โอ๊ย
เออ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 ดูหนังกันเถอะเออ
อ่าอ่า เออ
อืมเอออืม
อืม
เออเออ เออ เออ
อืม
เฮ้ยทิ้งไว้ตามลำพังคงไม่ดีแน่ เออเออ
อืม
เออแล้วมาปาร์ตี้กันเถอะเออเออ
เกือบแล้วเชียวนะ
เยี่ยมฉันไม่มีทางให้สมหวังแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ยมันไม่ได้ไงเนี่ยอืม อืมโอเค เอ๊ะ ทุกคนฟังทางนี้ นี่คือโชว์พิเศษจากน้องสาวฉันเองเคซี่ อืม โอ้โอ้โอ้ การแสดงต้องดำเนินต่อไป
เปล่าซะหน่อย
เฮ้เคซี่ โชคดีนะน้องสาว
เฮ้ย คือ อ่า ให้ว่าไงทุกคน
เคซี่ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่นเลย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 
ฉันยังไม่พร้อมเลย
เล่นเลยเล่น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 
โอเค ก็ได้เออ
ฉันต้องช่วยเธอแล้ว
ฮะ
You are everything I need. You're making my heart beat.
ไอ้เพื่อนทรยศ
โอ้คริสเดี๋ยวก่อนสิ
อะไร โอ้
มาเล่นด้วยกันเถอะ
ฮะ
กับเธอเนี่ยนะ ไม่มีทางอ่ะ
เออคิซี่
เหมือนกันแหละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเย้เอาอีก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  มามา
เอาก็เอาเออ
I wish I could be on his whereabouts and never hear his voice anymore.